นี่นะครับคือศพแรกของนิชดาวันวันอาทิตย์นี้นะครับพี่เป้นะครับแหม กระตุกเลยครับอืม ช็อตที่สองครับนี่ครับพี่เป้นะครับเฉียดไปนิดเดียวนะครับแต่นี่ครับ มาดูช็อตนี้นะครับ อือหือโดนเต็มๆครับแต่ไม่เป็นไรครับ สายถึกสายถึกนะครับอยู่ต่อ ช็อตนี้ก็โดนนะครับแหมแต่ว่าปืนผมนี่ ทำอะไรแกยากจริงๆนะครับดูครับ แมป เห็นหัวใครแวบๆครับนี่ครับโผล่มานิดเดียวนะครับแหมพี่นีดนะครับ เสียดายครับยิงไปโดนเหล็กก่อนนะครับนี่ ช็อตต่อมาครับนี่ครับพี่ฮอกพี่ฮอกโผล่หน้ามาไม่เห็นนะครับ แต่ว่ายิงไปโดนกำแพงเหมือนกันนะครับนิดเดียว นี่ครับพี่ฮอก ช็อตต่อมาครับพี่เอี่ยมนะครับผม ต้องขอโทษพี่เอี่ยมด้วยนะครับผม คือ ยิงแล้วไม่รู้นะครับว่าลูกแรกโดนแล้วนะครับเลยเลยโผล่ไป snap พี่เอี่ยมอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นใครสักคนนะครับโผล่แต่ปืนนะครับ แล้วก็หัวเข่านะครับตัวไม่โผล่เลยลองยิงหัวเข่าดูครับแต่ว่าโชคดีครับโดนหัวเข่า กลับมาอีกช็อตหนึ่งกับพี่เป้นะครับนี่ครับอือหือน่าสะบัดเหมือนกันนะครับลูกนี้ ลองฟังเสียงดูนะครับลองเปิดลำโพงดังจะได้ยินเสียง ดังมากๆนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าใครนะครับลืม ไปแล้วนะครับ แต่ว่าวิ่งเข้ามาเต็มสโคปเลยครับเข้ากลางลำตัวเลย